ขณะนี้เวลา 15:34 น.นะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ เรามีพี่น้องญาติธรรมนะครับ ทำบุญนะครับ
อภิวาทนาสีเลสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
สาธุสาธุครับ โครงการจาริกธุดงค์ธรรมยาตรานะครับผมพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับ จากวัดปราสาทบุรพารามนะครับ สิ้นสุดโครงการนะครับ พระธาตุพนมนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับ ระยะ เวลานะครับระยะทางในการธุดงค์นะครับ800กว่ากิโลนะครับ ประมาณ40กว่าวันนะครับจะถึง ที่หมาย นะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับพระอาจารย์ใหญ่นะครับพระอาจารย์ นำทัพธรรมนะครับพระอาจารย์พระอธิการบวรนะครับ บวรศักดิ์นะครับผม ญาติธรรมทุกท่านทุกคน แล้วก็คณะพระธุดงค์นะครับ50กว่ารูปนะครับ ที่ได้จาริกธุดงค์ในครั้งนี้นะครับ ครับก็ป้าย บอกเส้นทางข้างหน้านี้นะครับเนาะ เลี้ยวขวานะครับอบต.โคกตูม แล้วก็ อบต.โคกตูมบ้านโคกตูมนะครับ ท่านจะพัก จำวัดที่ วัดบ้านโคกตูมนะครับ สำหรับเย็นนี้นะครับ อาจารย์ท่านจะข้ามแล้วนะครับ
อาจำมีจำไงจำเจ้า อาราคาก็เลยตะกี้ทาดี
สาธุสาธุครับ ครับพี่น้องที่ท่านตากข้าวนะครับท่าน ก็ออกมาทำบุญนะครับมา นั่งรอทำบุญ พระธุดงค์นะครับ
ลำซิ่งจะเดินเข้าลาวด้วยกันนะครับ
<laughs> ครับผมอาจารย์
ไปเล่าเสื้อห้อง
โน่นนะครับพระอาจารย์บอกว่าหลังคาเหลืองๆโน่นนะครับ จะเป็น วัดนะครับ วัด บ้านโคกตูม หลังคาเหลืองด้านหน้าโน่นนะครับ อีกประมาณ1 กิโลกว่าๆนะครับ1 กิโล2 กิโลนะครับ ถึงที่หมายนะครับ เย็นนี้นะครับ นี่ก็พี่น้องเก็บข้าวนะครับ ตากแห้งแล้วนะครับ ก็เก็บ เข้าเล้าเข้ายุ้งเข้าฉางนะครับ